สวัสดีครับสมาชิกและตอนนี้ก็อยู่ TanThames อีกแล้วนะครับและวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการเปิดกาชานะครับตู้เกียร์นะครับ Christmas แต่ว่าตู้เกียร์ที่จะเปิดนะครับคงไม่ใช่ตู้ buff นะครับเพราะว่าผลประกอบการแต่ละคนที่เปิดในตู้ buff ไม่ค่อยจะดีนะครับเสียงตอบรับค่อนข้างไม่ดีเลยนะเราก็จะมาทำการนี่เปิดตู้ธรรมดาดีกว่านะครับและตอนนี้นะครับ ruby ของผมนะครับมีอยู่เพียงแค่970 ruby นะครับมันขาดนะแต่ว่าพอทางเกมนะครับรู้ว่าผมขาด ruby ปุ๊บก็ส่ง ruby นะครับมาทางกล่องของขวัญนะครับอีก30 ruby เลยนะผมก็จะทำการกดรับไปเลยนะครับและตอนนี้นะครับเราก็มี ruby อยู่ที่ 1,000 กับอีก3 ruby นะครับก็เพียงพอต่อการเปิดนะครับ5 ครั้งเลยนะ ซึ่งก็ rate ก็ประมาณนี้เลยนะอะไรออกมาก็ได้นะครับขอเป็น7ดาวกับ8ดาวก็พอนะ7ดาวก็ขอเน้นเป็นทางด้านของช่องท้ายนะครับส่วน8ดาวนะครับอะไรออกมาก็เกิดได้เหมือนกันนะถ้าผมเกิดในตู้เกียร์เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรนเจอร์นะครับจะมาทำการเปิดแน่นอนนะครับสำหรับเรนเจอร์ตัวบินธีม Christmas นะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับที่ครั้งแรกนะผมก็ตื่นเต้นนะครับก็หวังว่าจะได้ของดีๆบ้างนะครับสำหรับรีบบี้ปิดลีก PVP นะมาหน่อยปึ้งอุ้ย8ดาว ออกเป็นชิ้นแรกเลยแต่ไม่ใช่ธีม Christmas นะครับโอ้โห ผมควรไปต่อหรือผมควรพอแค่นี้ครับไป ชุดซานต้านะ ID ผมไม่ต้องการแล้วนะตอนนี้ชุดซานต้าในคลังนะครับที่เป็น5ดาวและ6ดาวนะเหลือเพียบเลยนะผมไม่ได้อัพเลยนะคือแบบไม่จำเป็นจะต้องใช้แล้วนะโอ้โห ตอนนี้นะครับคาถา Christmas อันนี้ก็ค่าไม่ได้สูงอะไรนะครับแต่ว่าก็เอาไปใส่ให้ตัวกากๆได้นะครับ ไปกันต่อนะครับสำหรับกระดิ่ง Christmas อันนี้ค่าค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับการลดแร่ 4.6% และการหลบหลีกและก็ใช้ skill นะครับขึ้น 7% หมดเลยหุ้ย ถือว่างานดีอยู่นะครับรอบนี้งานดีอยู่นะ ไปกันต่อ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 โอ้โหตอนนี้นะครับเป็นคลิปไวรัลใน TikTok นะคือแบบเปิดเวลาแล้วก็เป็นไปกันต่อนะแต่ว่าตอนนี้นะครับเราเปิดเกียร์แล้วก็ต้องไปกันต่อนะครับสำหรับกระดิ่ง Christmas อันนี้ค่าไม่ค่อยสวยเลยนะค่าค่อนข้างต่ำนะก็เอาไปใส่ให้ตัวกากๆนะครับไป อู้ อันนี้นะครับค่าก็กากพอๆกันนะแต่ว่าหลบ skill ก็เยอะหน่อยก็เอาไปใส่ให้ตัวกากๆเหมือนเดิมนั่นแหละครับเพราะว่าเราต้องเน้น7ดาว8ดาวเป็นหลักแล้วนะครับโอ้โห กระดิ่งทอง3ชิ้นติดแต่ค่ายังไม่สวยอีกแล้วนะโอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้โห5ดาวมา5ดาวมาไปต่อโอ้7ดาว Christmas เทียน Christmas อันนี้ผมมีเยอะแล้วนะผมมีเยอะแล้วนะก็คงจะเอาไปใส่ให้ตัวที่เอาไว้ตี guild war นะครับก็โอ้โห ก็ถือว่าสวยอยู่นะสำหรับ ID ของผมก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะสำหรับที่ผมคิดเอาไว้นะครับอ่ะไปกันต่อไปกันต่อสำหรับรอบที่3นะขอตึงกว่านี้ได้ไหมขอตึงกว่านี้ได้ไหม ID ผมเกลือมานานแล้วนะขอเกิดหน่อยได้ไหมฮึบโอ้โหปืนแมกนัมไฟ รู้สึกไม่ค่อยดีเลยนะไปกันต่อ โอ้โหกระเป๋ายามค่ำก็ไม่ค่อยดีนะไปกันต่อ โอ้โหชุดซานต้าอันนี้ค่าค่อนข้างสูงนะค่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะแต่ว่าไม่ต้องการครับไม่รู้จะไปใส่ให้อะไรแล้วเน้นช่องการเป็นรถแรกดีกว่านะครับ สร้อยผีเสื้อไปกันต่อ ไปกันต่อ โอ้โหรอบนี้ค่อนข้างเลวร้ายเลยทีเดียวนะรอบนี้ค่อนข้างเลวร้ายเลยทีเดียวนะขอ7ครั้งปาฏิหาริย์ไปหน่อยนะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับแล้วก็กดไปมา ขอ8ดาวคริสหน่อยขอ8ดาวคริสหน่อยธีม Christmas 8ดาวปีนี้ต้องมาต้องมาต้องมาฮึบอึ้งโอ้โหกำไร5ดาวโผล่มาเลยนะครับจิตใจไม่ค่อยจะดีแล้วไปกันต่อ เลื่อยคมลาวาอันนี้ก็ โอ้โหทำไมรอบหลังๆเริ่มแผ่วแล้วคือมันปล่อยของให้ผมแล้วหรือเปล่าก็เลยแบบค่อนข้างแผ่วนะอู้แผ่วมากเลยอะ กระดิ่งทองโอ้อันนี้ค่าสวยนะแต่ว่าเราอยากเน้นเป็นทางด้านของ7ดาวและ8ดาวมากกว่านะครับไปกันต่อ โอ้โห โอ้โหรอบหลังๆฝืดจัด <laughs> รอบหลังๆฝืดจัดเลยนะขอเป็นทางด้านของ7ครั้งปาฏิหาริย์ในรอบสุดท้ายแล้วนะครับหมดแล้วเมื่อกี้กดไปกี่รอบก็ไม่รู้แต่ว่ารอบสุดท้ายแล้วก็ขอดีๆหน่อยเถอะขอดีๆหน่อยเถอะนะเอาไปจะได้เอาไปอวดในกลุ่ม Facebook นะครับกลุ่ม LINE แล้วก็กลุ่ม Messenger กิวผมนะโอ้โห หมวกกวางรูดอฟ โอ้โห โถ่เอ้ย โอ้ อยากได้เป็นช่างชั่นของช่องท้ายมากผมเล่น Christmas มาแล้วกี่ปีเนี่ยผมยังไม่ได้ช่องท้ายเลยนะสำหรับเครื่องประดับ Christmas นะครับโอ้โห กระดิ่งนะครับ ชุดซานต้าค่าก็กลางๆนะไม่ได้แย่มากนะครับ โอ้โห แต่เสียดายนะ โอ้โห ผลประกอบการสำหรับผมในรอบนี้นะก็ไม่ได้แย่นะครับสำหรับผมถือว่าไม่ได้แย่แต่ว่าไม่ได้สิ่งที่ต้องการนะครับไม่ได้สิ่งที่ต้องการแต่ว่ามันก็เลือกอะไรไม่ได้นะผลประกอบการนะครับรอบนี้ก็ ช่องแรกนะออกมาเป็นทางด้านของ 6 7 8 เลยนะครับ 5 ดาวผมไม่ได้เลยนะสำหรับคาถา Christmas นะครับเพื่อจะอัพเป็น 6 ดาวนะ จะได้เป็นทางด้านของชิ้นเต็มมาเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนช่องกลางนะครับ ก็ได้เยอะเลย ซึ่งเป็นช่องที่ผมไม่ได้อยากได้มากที่สุดเลยนะสำหรับช่องกลางนะ ยกเว้นเกียร์ 8 ดาวนะ ช่องกลางอันนี้อยากได้ที่สุดเลยนะ แต่ว่าอันนี้ก็เซตมาประมาณนี้ก็คงจะโอ้โหไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ส่วนช่องสุดท้ายนะครับ ผมได้กระดิ่งมาค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ว่าจะเป็นกระดิ่งชิ้นเต็มทั้งหมดนะครับ ซึ่งผมก็จะไม่สามารถรีหาค่าที่เหมาะที่สำหรับผมต้องการได้แล้วนะ ก็จะเป็นค่า fix มาเลย ส่วน 5 ดาวก็คงต้องใช้บี้รีกันต่อไปนะ โอ้โห เปิด 1,000 รูบี้ก็ถือว่าค่อนข้างเสียวอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าแพ็กเกจดีนะครับ 1,290 สำหรับผมนะครับ มองว่าเป็นแพ็กเกจที่ค่อนข้างเอามาหลอกลวงผู้บริโภคพอสมควรเลยนะครับสำหรับตู้แบบนี้นะ ค่อนข้างกากนะ ซื้อ part ดีกว่านะ part เรนเจอร์ดีกว่านะ อันนี้ก็ปัดทิ้งออกไปนะครับ ค่อนข้างไร้ประโยชน์นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการหานะครับโคนี่บินกันต่อเลยนะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็แค่อยากเอามาประดับ ID เฉยๆนะ เพราะว่าผมมีทางด้านของซานต้าบินนะครับ ทางด้านของแซนลี่ซานต้าจิ๋วนะครับ และตัวต่อไปนะครับ อาจจะเป็นโคนี่อลิสบินหรือเปล่า เอ๊ะ ไม่ใช่โคนี่อลิสบินดิผมพูดผิด โคนี่อะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ โคนี่ Christmas เรียกอย่างนี้แล้วกัน มีซานต้า Christmas แซลลี่ Christmas อันนี้ก็เป็นโคลี่ Christmas อ่ะแต่เมื่อกี้โคนี่อลิสบินมาจากไหนก็ไม่รู้ อุ้ยธีมเริ่มเป็นธีมหิมะและเริ่มเป็นธีมหิมะและเริ่มแบบเข้าหน้าหนาวและ น่าจะใกล้มาแล้วหรือเปล่าอู้แต่ผมก็อยากเก็บกักตั๋วมากกว่านะครับ เพื่อจะเอาไปทำการเปิดนะครับสำหรับตู้รวมแสงมืดนะครับเถื่อนๆนะครับ ในตอนปีใหม่นะ โอ้โห โอ้โห rate แย่มากครับสมาชิก rate แย่จริง โคตรกระจอกเลย ไป สักหน่อย สักหน่อย มา เปิดมาให้หน่อยได้ไหม เปิดมาให้หน่อยได้ไหมปึ๊บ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 ดิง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 ตุ้ม โอ้โห ขาล็อกเลยนะ โอ้โห ถ้าเกิดเป็นท่าแสงแล้วได้ขาล็อกนี่ผมพูดเลยว่าตึงนะ แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับท่าธรรมดาแล้วเป็นโคนี่ไม่ใช่โคนี่อลิสนะครับ ถือว่าค่อนข้างเลวร้ายเลยนะครับสมาชิก ฝันร้ายเลยทีเดียวนะ อ่ะ มาสักหน่อยไหม คือผมว่าเริ่มแผ่วแล้วนะ รอบหลังๆ คือผมว่าคริสมันออกมาให้แบบตื่นเต้นรอบแรกๆนะ ส่วนรอบหลังๆค่อนข้างแผ่วนะครับ เดี๋ยวขอไปไวเลยแล้วกันนะสำหรับตู้นี้กดไปเลย ปึ้ง โอ้โห 7 ดาวล้วนเลยนะ มา ขออีกครั้งนึงกด ปึ้ง โอ้โห ตัวกันบินนะครับ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นตัวใหม่รู้สึกว่าผมจะไม่มีนะ มากดตึ้ง และครั้งสุดท้ายนะครับ ก็กดไปแบบชิวๆเลยนะ เดี๋ยวขอรอให้มันทำกระบวนการของมันให้เสร็จสิ้นนะก็อยากจะลุ้นอยู่เหมือนกันว่าได้อะไร แต่ว่าเซนส์ของผมนะครับในตอนนี้ก็คือมันไม่มานะ เรียบร้อยนะครับ ไม่ได้คาดหวังนะครับ ไม่ได้คาดหวังอะไรมากเลยจริงๆนะครับสำหรับเรนเจอร์ตัวธรรมดานะ ก็ที่ออกมาผลประกอบการ 9 ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ 7 ดาวไปแล้วนะครับ โอ้โห 7 ดาวไปแล้ว 8 นะ มี 8 ดาวตัวเดียวนะครับ โอ้ค่อนข้างเลวร้ายเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่อยากเปิดกาชานะครับ ตามหาอาเกีย Christmas นะ ก็สามารถเปิดหาได้ตอนนี้เลยนะสำหรับผมก็ไม่ได้เปิดตู้บัฟนะครับ เพราะว่าเขาเรียกว่าเสียงนะครับ ผลตอบรับค่อนข้างจะไม่ดีนะสำหรับหลาย ๆ คนที่เปิดมา ผมก็เลยเปิดเป็นตู้ธรรมดาแล้วผลลัพธ์ก็ตามที่สมาชิกได้เห็นกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เทมเทมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเทมเทมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย